ทึ่งทั่วโลกชุด The Asia Hunter สถานที่แห่งนี้ที่มีเทือกเขาหิมาลัยนับเป็นหลังคาของโลกที่ปกคลุมด้วยหิมะก็คือเนปาล วันนี้จะลองไปล่าสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในเทือกเขาหิมาลัยแห่งนี้ครับ เมื่อขึ้นมาบนตีนเทือกเขาหิมาลัยด้วยรถและการเดินเท้ากว่า 5 ชั่วโมงเราก็เจอกับหมู่บ้าน ดูเหมือนวันนี้หมู่บ้านจะมีงานบางอย่างด้วยครับ ทุกคนต่างเร่งรีบเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ผู้คนต่างขอบคุณแต่ละวันที่มอบให้แก่ตัวเองซึ่งถือว่าเป็นงานเทศกาลนั่นเองครับ แต่ว่าการเต้นและเพลงในวันนี้จะพิเศษกว่านิดหน่อยครับ
เป็นการอธิษฐานให้คนที่จะไปหาน้ำผึ้งป่าสามารถทำงานให้เสร็จได้อย่างปลอดภัยนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าขึ้นไปบนเขานั่นก็จะได้เจอกับผู้คนที่ไปเก็บน้ำผึ้งป่าค่ะ
ที่ต้องออกไปล่าวันนี้ก็คือน้ำผึ้งป่านั่นเองครับ ว่าแต่ว่าถ้าจะไปดูน้ำผึ้งป่าอันล้ำค่านั้นก็ต้องข้ามเขาไปอีกหนึ่งลูกแบบนี้ครับ เห็นคนอยู่ไกลๆตรงนั้นด้วยนะครับเนี่ย
พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
เครื่องมือเอาไว้เก็บน้ำผึ้งป่านะครับ
อุปกรณ์ที่จำเป็นในการเก็บน้ำผึ้งป่าทำจากไม้ไผ่ครับ เพราะคุณสมบัติพิเศษก็คือแข็งแกร่งแต่งอได้ดี พอเห็นทุกคนตรงนี้มีไม้ไผ่กันในมือและทำอะไรบางอย่างอยู่เรามาถูกที่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณคือคนเก็บน้ำผึ้งป่าแล้วครับ
ครับถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ
ที่นี่เรียกคนที่เก็บน้ำผึ้งป่าว่าปารังเก มีเพียงแค่บันไดอันเดียวแล้วไปเก็บน้ำผึ้งป่าที่หน้าผาเทือกเขาหิมาลัย ไม่มีการรับรองความปลอดภัยในขั้นตอนที่อันตรายนี้มีเพียงไม้ไผ่เป็นเชือกชูชีพเท่านั้น พอสร้างเชือกเกลียวและบันได จนถึงตะกร้าเสร็จเรียบร้อย วันนี้ 25 คนจะรวมเป็นทีมเดียวเพื่อออกไปล่าน้ำผึ้งป่ากันครับ
ออกเดินทางกันครับ
ได้เวลาออกไปหาน้ำผึ้งป่าที่ล้ำค่ามากที่สุดในโลกได้เวลาออกเดินทางแล้ว ระหว่างทางไปเก็บน้ำผึ้งป่ามีกฎอยู่ไม่กี่ข้อครับ คนที่ขึ้นบันไดด้วยตัวเองจะถือไฟเองและเดินนำหน้าสุด ไฟนี้ทำหน้าที่เป็นตัวตัดสินว่าจะเก็บน้ำผึ้งป่าได้หรือไม่
ระวังนะอย่าให้ไฟนี่ดับแล้วก็ต้องเอาไปให้ถึงสถานที่เก็บน้ำผึ้งป่าด้วยและไฟนี่ก็จำเป็น ต่อการเก็บน้ำผึ้งป่าในแต่ละครั้งด้วย
ใน1 ปีนั้นจะเก็บน้ำผึ้งป่าได้ช่วงเดือน 5 เดือน 6 เพียงเดือนเดียวเท่านั้นครับ ต้องเก็บก่อนฤดูผสมพันธุ์จึงจะกำหนดครั้งต่อไปได้ ดังนั้นเหล่าปารังเกจึงตรวจสอบพื้นที่ที่มีน้ำผึ้งป่าตามแต่ละหุบเขาเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่ฤดูการเก็บน้ำผึ้งป่าจะมาถึงนั่นเองนะครับ มีเพียงแค่เหล่าปารังเกที่เกิดบนตีนเขาเท่านั้นที่มีเข็มทิศอยู่ในร่างของตนและหาที่ที่มีน้ำผึ้งป่าเจอครับ
ตรงนี้นะเป็นบริเวณที่มีน้ำผึ้งป่าอยู่นะสิเพราะงั้นเราต้องอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อตรงไหนครับตรงไหน
ตรงนี้ละตรงนี้ละอยู่ตรงนี้เราต้องปีนนี่ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย
โอ้โห
ในที่สุด ก็ได้เจอกับน้ำผึ้งป่าแล้วครับ
จริงด้วยอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปารังเกก็ยังตื่นเต้นเมื่อเห็นรังผึ้งป่าหลายอันติดอยู่ที่หน้าผาเดียวกัน พวกเขาเคลื่อนที่เร็วขึ้น
ไฟไม่ดับวันนี้คงไม่มีปัญหานะเอาละได้เวลาเริ่มกันสักทีนะอ่ะ
ไฟที่ถือมาอย่างระวังตลอดทางเพราะกลัวจะดับได้ทำหน้าที่ของมันแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก่อนเก็บน้ำผึ้งป่าคือใช้ไฟรมควันไล่ผึ้งที่อยู่เต็มรัง
ว้าว
ต้องไล่ผึ้งไปก่อนจึงจะสามารถทำงานได้ ไม่อย่างนั้นจะเสี่ยงต่อการถูกผึ้งต่อยนั่นเองครับ เผาไฟผ่านไปประมาณ30 นาที
ระวังตัวกันด้วยล่ะผึ้งป่าบินออกมาแล้ว
ขั้นตอนการเก็บน้ำผึ้งป่าที่ต้องเสี่ยงชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบภารกิจ จะว่าไปการขอพรจากพระเจ้าให้ปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
กำลังสวดมนต์ขอให้ผึ้งไม่มาโจมตีนะ
อ๋อ
หน้าที่ของเราปารังเกถูกแบ่งไว้อย่างชัดเจน ทุกคนต้องทำอย่างปลอดภัยจึงจะเก็บน้ำผึ้งป่าได้
ตอนนี้จะไปทำอะไรกันเหรอครับ
ไปหาต้นไม้ที่แข็งแรงที่อยู่ตรงหน้าผานะฮะ
เหล่าปารังเกที่ทำหน้าที่ช่วยค้ำบันไดบนหน้าผาต่างเคลื่อนที่
ถ้าขึ้นไปข้างบนต้องระวังเอาไว้แล้วก็ลากบันไดขึ้นไปให้ดีล่ะเข้าใจไหม
พวกเขาปล่อยเชือกออกมาจากจุดที่สูงกว่าจุดที่มีน้ำผึ้งป่าแล้วลากบันไดขึ้นไป แน่นอนว่าทีมงานจะเอาแต่มองดูเฉยๆไม่ได้นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
คนที่ขึ้นไปบนภูเขาจะหาต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็ผูกเชือกไว้
แล้วจากนั้นทำไงต่อครับ
เพื่อจะได้ดึงบันไดขึ้นไปบนนั้นอย่างปลอดภัยนะครับ
อ๋อ
เพราะมันอันตรายครับหากทำพลาดแค่นิดเดียวเนี่ยอาจจะตกลงมาด้านล่างหน้าผาได้เลยนะครับ
ผูกเสร็จแล้วจะดึงขึ้นมาแล้วนะ
เขาเริ่มดึงบันไดขึ้นสู่หน้าผาหินที่สูงเกิน30 เมตรแล้ว ใช้เชือกเกลียวที่ปล่อยจากด้านบนผูกบันไดไว้แล้วดึงบันไดขึ้นไป
ระวังด้วยล่ะ ระวังให้ดีนะอ้าวค่อยๆดึง
ถึงตาคุณฮารี ที่ขึ้นบันไดเพื่อเก็บน้ำผึ้งป่ามากว่า32 ปีแล้ว
ทำไมถึงขึ้นบันไดไปด้วยเท้าเปล่าล่ะครับ
ถ้าใส่รองเท้าก็ลื่นนะ
อ๋อลื่นแล้วอันตรายนะ
ใช่ถูกต้องครับอันตราย
ถึงแม้อยากไปดูน้ำผึ้งป่าที่ปลายหน้าผานั่นด้วยตัวเองใช่ว่าใครๆก็สามารถขึ้นบันไดไปได้นะครับ คนที่ได้รับเลือกเท่านั้นที่จะได้ขึ้นไป จึงขอให้คุณฮารีช่วยเก็บภาพมาแทนพวกเราครับ ในที่สุด เท้าก็พ้นจากพื้นดินไปแล้ว หน้าผาที่มีความสูง 30 เมตรจากนี้ต้องห้อยอยู่กลางอากาศไปอีก 5 ชั่วโมง
ระวังนะฮาเล
เหตุที่ปารังเกที่เก็บน้ำผึ้งป่าเป็นอันตรายไม่ใช่เพียงเพราะห้อยอยู่ตรงหน้าผาด้วยเชือกเท่านั้น สิ่งที่อันตรายกว่าความสูงคือผึ้งหลายหมื่นตัวที่สละตัวเองเพื่อปกป้องรังของมัน เสียงตีปีกของผึ้งที่ดังหึงรอบหูเพิ่มความสยองเป็นเท่าตัว งานเสี่ยงชีวิตกับเชือกเส้นเดียวต้องทนการโจมตีของฝูงผึ้งเพื่อเก็บน้ำผึ้งป่าเป็นหน้าที่ของคุณฮารีผู้เดียว ติดใบมีดคมๆเอาไว้ค้ำที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่ ถึงเวลาเริ่มตัดส่วนปลายของรังผึ้งแล้วครับ ต้องตัดชิ้นใหญ่แบบนี้จึงจะได้น้ำผึ้งป่าออกมาจริงๆ มีขนาดใหญ่อีกทั้งมีความหนาด้วยท่าทางคงไม่ง่ายเลย
โอ้
ระวังด้วย
ระวัง
ได้แล้วนั่นได้แล้ว
ในที่สุดรังผึ้งป่าก็หลุดออกมา
ได้แล้ว
ได้แล้ว โอ้โหเยี่ยมเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆดึงลงมาช้าๆช้าๆหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อย ระวัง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 
มาแล้วระวังระวัง
ระวัง ค่อยๆดึงค่อยๆดึงลง
ครับ
อ้าว
มา
ค่อยๆ
ค่อยๆดึงลงมา
โอ้
นี่ไงครับ
นี่คืออะไรครับ
รังผึ้งนะ
เส้นผ่าศูนย์กลางคงเกิน1 เมตรแน่ครับ ใหญ่ระดับนี้เป็นรังผึ้งอายุได้2 ปี ทีนี้ก็ดึงตะกร้าที่จะใส่น้ำผึ้งป่าขึ้นไปด้านบน
ระวังระวังระวัง ระวัง ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
เวลาที่ขูดน้ำผึ้งป่าด้านในรังผึ้งที่แห้งติดอยู่ตรงหน้าผาต้องคอยรองรับตะกร้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ตกหล่นแม้แต่หยดเดียว เห็นกันจะๆว่ารังนี้เต็มไปด้วยน้ำผึ้งสีเหลืองเห็นไหมครับ ถ้าเผลอไปแตะผิดส่วนแล้วก็อาจถูกผึ้งรุมโจมตีเอาได้นะครับ เวลาที่เห็นผึ้งเคลื่อนไหวอย่างเฉียบพลันควรจะหยุดทำสักพักนะครับ ส่วนด้านล่างนั้น ก็กำลังทำงานอื่นกันอยู่
เพราะพวกเราเสียดายหากน้ำผึ้งดีๆแบบนี้จะหยดลงพื้นแค่หยดเดียวก็ตามเราก็เลยระวังไม่ให้หยดนะครับมันเสียดาย
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
จะได้น้ำผึ้งที่ไหลออกมาจากการขูดน้ำผึ้งป่าจากหน้าผามากสักแค่ไหนกันเชียวครับ ไหนมาดูกันสิ นี่มันไม่ธรรมดาเลยครับ น้ำผึ้งป่าไหลลงมาราวกับฝนตก ต้องคอยระวังไม่ให้พลาดแม้แต่หยดเดียว ในที่สุดฮารีก็เก็บน้ำผึ้งป่าเสร็จ และเขาก็ปล่อยตะกร้าที่ใส่น้ำผึ้งป่าไว้เต็มลงไปจากหน้าผา น้ำผึ้งป่าชุดแรกของวันที่ทุกคนต่างคาดหวังมาถึงแล้ว
น้ำผึ้งแท้ครับ เต็มไปหมดเลยครับ
นี่คือน้ำผึ้งป่าของแท้นั่นเองครับ
น้ำผึ้งแท้ๆสดๆจากรังเลยนะครับเนี่ยโอ้แล้วยังมีตัวผึ้งติดอยู่เลยครับ
เอาน้ำผึ้งเทลงที่กลองโดยไม่แยกตัวผึ้ง เทน้ำผึ้งออกจากตะกร้าผสมกันหมดเลยครับ เลือกน้ำผึ้งส่วนที่ดีที่สุด แล้วจากนั้นก็เอาใส่กาน้ำเล็กๆแบบนี้
เมื่อได้น้ำผึ้งมาครั้งแรกเราก็ต้องเอาไปถวายพระเจ้าก่อนเพื่อเป็นการขอบคุณพระองค์
สวดมนต์อีกครั้งในที่แห่งนั้นที่เคยขอให้เก็บน้ำผึ้งป่าได้อย่างปลอดภัย
โปรดช่วยให้เสร็จงานอย่างปลอดภัย ช่วยพวกเราให้ปลอดภัยด้วย ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีด้วยเถิน
เมื่อผ่านขั้นตอนนี้แล้วไม่ว่าใครก็สามารถลองกินน้ำผึ้งได้ครับ
กินสักครั้งสิครับ
โอ้ ให้ผมเหรอครับ
ใช่
ผมกินนะ
วันนี้ถือเป็นวันแรกที่ผมรู้สึกอิจฉาทีมงานจริงๆ
โอ้
<laughs> เป็นไง
อร่อยที่สุดที่เคยกินเลยนะครับเนี่ย
อร่อยดีใช่ไหมฮะ
สุดยอดครับ
อร่อยใช่ไหม
รสจากน้ำผึ้งที่เก็บมาสดๆจะหอมหวานสักแค่ไหน
ว้าว
ว้าว
<laughs>
กูด
อ๋อ good good good
กูดเลยครับ อร่อยจริงๆครับเนี่ย
good good <laughs>
โอ
ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์พิเศษในการกรองน้ำผึ้งที่เก็บมาทันทีครับ
้
อุปกรณ์ที่พวกเขามีก็เพียงแค่มือเปล่าเท่านั้น คุณฮารีลงมาจากบันไดหลังเสร็จภารกิจแล้ว
ไม่โดนต่อยเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอครับเมื่อกี้ผมเห็นผึ้งตอมคุณเต็มตัวเลยมันไม่ต่อยเลยเหรอครับเนี่ยครับไม่โดนเลยสักครั้งเดียวโชคดีจังเลยนะครับแหมสบายมากนะครับ
เหล่าปารังเกที่เติบโตอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย ถึงแม้หน้าผาจะสูงชัน แม้ฝูงผึ้งจะดุร้าย แต่พวกเขาพอใจในการทำภารกิจเหล่านี้ เริ่มทานอาหารที่สายกว่าปกติ เมื่อทำงานแต่ละครั้ง จะใช้เวลานานกว่า 5 ถึง 6 ชั่วโมง ถ้าหากตอนนี้ไม่เติมท้องให้อิ่ม ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินข้าวอีกเมื่อไหร่
ต้องกินตอนนี้กินให้อิ่มแล้วก็เริ่มงานต่อ
ข้าวกล่องที่เตรียมขึ้นมาจากหมู่บ้านกลายเป็นอาหารเย็นที่ยอดเยี่ยม เมื่อทานอาหารเสร็จ งานช่วงบ่ายก็เริ่มขึ้น เพราะกำหนดระยะที่สามารถเก็บน้ำผึ้งป่าไว้แล้ว ถึงเก็บได้ปริมาณมากในครั้งเดียวเป็นเรื่องดี แต่พวกเขามีกฎกันอยู่ครับ นั่นคือการไม่นึกถึงแต่ปริมาณเป็นหลักนั่นเอง เพราะเหล่าปารังเกคิดว่าน้ำผึ้งป่าเป็นของขวัญของพระเจ้า เก็บเท่าที่ธรรมชาติอนุญาตไม่ละโมบโลภจนเกินควร ไม่มีใครกลายเป็นเศรษฐีเพราะเก็บน้ำผึ้งป่าหรอกครับ แถมเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังคงเต็มใจและรู้สึกขอบคุณกับงานนี้
ปริมาณที่เก็บได้ในวันนี้ ก็ ไม่ได้มากมาย แต่สบายใจแล้วก็ปลอดภัยกันนะ
ใช่ครับ
สำหรับพวกเขาเหล่านี้น้ำผึ้งป่าถือเป็นเป้าหมายของการขอบคุณ
โอ้ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนี่ย
ไม่แน่ว่าฝนจะตกนะครับเนี่ย
อ๋อ
จู่ๆฝนก็เริ่มตกลงมาจริงๆแล้ว ถ้าฝนตกทุกคนก็จะหยุดทำงานโดยไม่มีการลังเล ทั้งหน้าผาทั้งบันไดก็ลื่น ถ้าเผลออาจเกิดอุบัติเหตุใหญ่ได้นั่นเองครับ เป็นสัปดาห์จะไม่สามารถเก็บน้ำผึ้งป่าได้จนพื้นจะแห้ง
เป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ ผมจึงสวดมนต์ตลอด ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนี่ที่จบงานได้อย่างปลอดภัยเพราะพระเจ้าช่วยคุ้มครอง
จริงด้วยครับ
น้ำผึ้งป่าของขวัญที่เทือกเขาหิมาลัยขนาดใหญ่มอบให้ ยังรวมถึงเหล่าปารังเกที่เสี่ยงชีวิตขึ้นไปบนหน้าผา พวกเขาได้รับอนุญาตจากพระเจ้าก็ยังคงขึ้นไปบนภูเขาอยู่เสมอ